มาดูพายุ snow ตกกันครับทุกคน นี่จะเป็นโซนหลังบ้านนะครับ แรงมากครับ ไก่ตัวนี้ดื้อครับ อย่าเข้ามาครับ ไม่เข้าครับ ไก่ที่เลี้ยงไว้อ้วนมากครับ ตัวกลมเลยครับ ขนด้วยครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก อย่าให้จับนะ <laughs> จับไม่ปล่อย ล้อเล่นครับ ไก่ที่นี่เชื่องคุ้นกับคน ไม่ต้องห่วงครับ เล่นได้หยอกได้ น้องไก่ของเรา เอา ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหมอกสีเทา snow down ครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศเมืองออริกอนครับทุกคน เก็บมาฝากกันครับ บรรยากาศสวยๆงามๆ หาได้ยากยิ่ง ดูความขาวของ snow ครับ ของจริง ไม่ได้หลอกตาครับ ไม่ได้หลอกดาวนะครับ สุดจริงครับที่นี่อเมริกา เฮ้ยหนาว สงสารแต่ไก่ครับ ไก่มาเล่น snow ครับ ไก่หนาว หลังบ้านครับ backyard ตากล้องเอามือสั่นครับตอนนี้ หนาวมาก ดูบรรยากาศหลังบ้าน ขาวโพลนจะตกมาอีกระลอกหนึ่งครับ ขาวหมดครับ หลังคา โอ้ อะไรที่ไม่เคยเห็น ไม่เคยมีที่นี่ครับ จบพบที่เดียว บรรยากาศหลังบ้านครับ snow ตกหนัก เออแล้วก็แดดแล้วก็ฝนแล้วก็ snow ไม่เข้าใจบรรยากาศเมืองนอกจริงๆ snow ตกหน้าบ้าน บรรยากาศดีสุดๆครับทุกคน ไม่ผิดหวัง เย็นเยือกเพลีย ประทับโลโก้นิดนึงครับ แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย โอ้โห แต่ละคัน <laughs> ของจริงครับ หนาวเพีย โอ้ snow มาอีกแล้วลอกแล้วครับ พายุ snow ที่นี่ออริกอนครับ อเมริกา สุดจริง เจ้าของช่องครับ ขับรถไม่ได้แล้วครับ Pumnoi วันโอวัน Story ครับ เดี๋ยวโซโลโก้เรียบร้อยครับ พี่น้อง บรรยากาศหนาวจริงครับที่นี่ ขาวโพลนเลยครับ ดูบรรยากาศวิวทัศน์รอบหน้าบ้านครับ ขาวโพลนไปด้วยเกล็ดหิมะ snow down ครับ วันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่ ได้สัมผัสบรรยากาศความเย็น ของที่นี่ครับ รัฐออริกอน ยู เอส เอ บรรยากาศ หลังบ้านครับทุกคน เต็มไปด้วย snow สีขาว เสียบตา ขาวอารามงามตาครับผม ขาวเลยครับกระจกรถ เช้านี้ ตกหนักมาก จะเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มตกหนัก บ้านเราน่าจะเรียกว่าลูกเห็บ snow เมกาครับที่นี่ ตกฝั่งตลาดครับ เต็มหลังคาเลย ด้านหลังบ้าน backyard สนามหญ้าหลังบ้านครับ เต็มไปด้วย สีขาวโพลนของหิมะที่ตกลงมาครับ บรรยากาศที่ไม่คุ้นเคยครับ แถวเมืองไทยละ ใส่มาให้ผู้ชมทุกคนได้ดูกันครับ ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งของบรรยากาศครับ เช้านี้ ที่อเมริกาครับผม
ありがとう。